ชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ อิสยาห์บทที่ 17 นะครับ ผลของการลืมพระเจ้าแห่งความรอดนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเรา และเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ยากอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวัน ชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมน เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ บทที่ 17 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 ครุวาทเกี่ยวกับเมืองดามัสกัส นี่แน่ดามัสกัสจะไม่เหลือเป็นเมืองและจะกลายเป็นของซากปรักหักพังนะ ดามัสกัสเป็นเมืองหลวงนะครับ ในสมัยของ อิสยาห์เนี่ยนะครับ ในสมัยนั้นก็เป็นของอารามเนาะ อารามก็เป็นประเทศที่ ชนชาติอิสราเอลนะ อิสราเอลฝ่ายเหนือเนี่ยไปเขาเรียกว่ามีสายสัมพันธ์ เป็นประเทศที่ พบค้าสมาคมด้วยนะครับ นะ คือ ชนชาติอิสราเอลแทนที่เขาจะพึ่งพระเจ้า เขาพึ่งตัวเองนะ แล้วก็ ทำตามพวก คนคานาอันเนาะ คนในพื้นที่ท้องถิ่นในการกราบไหว้พระบาอัลแล้วพระอาเชราเนี่ยนะ พระบาอัลก็เป็น พระเจ้าแห่งพืชผล เวลาทำเพาะปลูกอะไรจะ เกิดผลดีนะ แล้วก็อาเชราเนี่ยเป็นเสา เป็นเหมือนผู้หญิงนะ อาบาอัลก็เป็นผู้ชายอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็อาเชราเนี่ยก็เป็นพระแห่งการอวยพรอะไรเงี้ยนะครับนะฉะนั้นพวกเขาก็ไปกราบไหว้พระบาอัลเขาออกจาก ประเทศอิสราเอลเนาะแยกออกมาเป็นอิสราเอลเหนือเนี่ยอ๋อ ทางยูดาห์ทางฝ่ายใต้เขามี เยรูซาเล็มเขามี วิหารใช่ไหมเขามี สถานที่นมัสการนะพวกเขาแยกออกมาแล้วเขาจะไปที่นู่นก็ไม่ได้เขาก็เลยตั้งสถานนมัสการใหม่แล้วก็เขาก็กราบไหว้ รูปเคารพเหล่านี้ด้วยนะแล้วก็ไป เชื่อมสัมพันธ์กับอารามนี่แหละ เขาคิดว่าอารามก็เป็นเพื่อนที่ เป็นประเทศที่จะเป็นประเทศที่ช่วยเขาได้นะเขาจะยืนด้วยตัวของเขาด้วยกำลังของมนุษย์นะพึ่งมนุษย์ด้วยกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และ นะพระเจ้าก็มีถ้อยคำที่สำคัญไปถึงดามัสกัสนะ ดามัสกัสในเวลานั้นเป็นของอารามต่อมาก็เป็นอัสซีเรียอัสซีเรียก็ตอนนี้ก็คือซีเรียนะครับนี่ ดามัสกัสจะไม่เหลือ นะต่อไปเนาะในสมัยนั้นก็ ถูกทำลายไปหมดแล้วเนาะ ข้อที่2นะครับ เมืองทั้งหลายของอาโรเออร์จะถูกทิ้งร้างจะกลายเป็นที่สำหรับฝูงแพะแกะที่ซึ่งพวกมันจะนอนลงโดยไม่มีใครทำให้มันกลัว ป้อมปราการจะหายไปจากเอฟราฮิม และราชอาณาจักรจะหายไปจากดามัสกัส และคนเหลืออยู่ของซีเรีย จะเป็นเหมือน ศักดิ์ศรีของคนอิสราเอล พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ และอยู่มาในวันนั้นศักดิ์ศรีของยาโคบจะตกต่ำและร่างกายที่อ้วนของเขาจะซูบผอมลง และจะเป็นเหมือนคนเกี่ยวข้าวที่รวบรวมต้นข้าวซึ่งตั้งอยู่แขนของเขาจะเกี่ยวรวงข้าว และจะเป็นเหมือนเมื่อคนเก็บรวงข้าวที่หุบเขา เรฟาอิม แต่การเก็บเกี่ยวที่เหลืออยู่ในนั้น จะเป็นเหมือนการ ตีต้นมะกอกที่มีเพียง2หรือ3ลูกซึ่งเหลืออยู่บนยอดสูงสุดหรือ 4-5 ลูกซึ่งอยู่ตามกิ่งของต้นไม้พระยาเวห์ พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้แหละนี่ก็คือจะถูกจัดการไม่มีอะไรเหลือเหลือก็กระปิดกระปอยเหลืออยู่ไม่กี่ลูกเหมือนกับเขาเก็บ ลูกมะกอกก็คงจะใช้วิธีนะก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะเหลืออยู่ไม่กี่ลูกอะไรประมาณนี้นะครับ บ้านก็ถูกทำลายเมืองก็ถูกทำลายเหลือแต่ซากปรักหักพังแพะแกะก็ไม่มีใครเลี้ยงดูอะไรเงี้ยนะครับเกิดขึ้นเนาะ พระเจ้าก็ตรัสแบบนั้นเลยข้อที่7นะครับในวันนั้นคนจะเอาใจใส่ ในพระผู้สร้างของตนและดวงตาของเขาจะมองดูองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล นะ ในวันนั้น คนเขาก็จะหันมาหาพระเจ้าเนาะ พระธรรมของพระเจ้าตอนข้อนี้ก็ทำให้นึกถึงในพันธสัญญาใหม่นะครับ ก็พูดถึง วันหนึ่งทุกคนจะคุกเข่าลงต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเยซู วันหนึ่งเมื่อโลกถูกทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกพิพากษาถูกจัดการหมด ในพระคัมภีร์บอกว่าพันธสัญญาบอก ทุกเข่าจะมาคุกเข่าลงต่อหน้าพระเยซูคริสต์ คนที่เชื่อในพระเยซูก็คุกเข่าลง นมัสการสรรเสริญพระเจ้า ที่พระองค์ทรงช่วยให้รอดที่พระองค์ทรงช่วยกู้นะแต่คนที่ไม่เชื่อพระเยซูปฏิเสธพระเยซูในสมัย ก่อนหน้านั้นพอถึงเวลาวันพิพากษาเขาก็จะมาด้วยเหมือนกันคุกเข่าลงเหมือนกันไม่ได้คุกเข่าลง ชื่นชมยินดีเฉลิมฉลองเนี่ยแต่คุกเข่าลงขอชีวิต ขอพระเมตตา ขอให้พ้นจากการพิพากษาแต่ในเวลานั้นก็ หมดเวลาแล้วนะครับทุกเข่านั้นจะมาอยู่ต่อนะเฉพาะพระพักตร์พระเยซูในพระคัมภีร์พูดแบบนั้นจริงๆนะครับข้อที่8นะเขาจะไม่เอาใจใส่แท่นบูชาซึ่งทำด้วยมือของเขาและเขาจะไม่มองสิ่งที่นิ้วของเขาเองทำขึ้นไม่ว่าจะเป็นบรรดาเสาอาเชราหรือ ที่เผาเครื่องหอมนะ รูปเคารพพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เขายึดถือที่เขาบูชาเคารพ สิ่งเหล่านั้นช่วยเขาไม่ได้เลยนะครับนะ พิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ทำ ในเวลานั้นน่ะที่เสาอาเชรานะนั่นก็คือ การ เขาเรียกว่า เราอ่านพระคัมภีร์เราจะเจอว่าโสเภณี นะโสเภณีเหล่านี้นะเป็นผู้ที่ จะบอกว่ายังไงก็คือ รับงานการที่จะให้คนไปนอนกับเขาเนี่ย เพื่อถวาย บูชาแก่เสาอาเชราเนี่ยแก่รูปเคารพเหล่านั้นเนี่ย ก็คือถ้ามีเพศสัมพันธ์ต่อหน้ารูปเคารพเหล่านั้นจะได้รับพระพรนี้ก็จะมีอาชีพหนึ่งเนี่ย โสเภณีในสถานบูชาเหล่านี้ นี่ ก็ไปซื้อบริการแล้วก็ไปล่วงประเวณี มีเพศสัมพันธ์แล้วจะได้นี่คือพิธีกรรมของสิ่งเหล่านั้นก็ช่วยเขาไม่ได้พี่น้องครับมันคือ การล่อลวงของซาตานที่ทำให้คนเนี่ยทำตามอำเภอใจแล้วก็คิดว่าโอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่ถวายเป็นที่พระของเขาจะอวยพระพรแต่สุดท้ายแล้วก็ช่วยไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาคุกเข่าลงต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า นะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพทำด้วยมือมนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำขึ้นมาเพื่อกราบไหว้ว่าโอ้นี่คือพระเจ้าของฉันนี่ก็คือ เทวรูปนะ เป็นเทพเจ้าที่จะช่วย สุดท้ายช่วยไม่ได้พิธีกรรมเครื่องหอมก็ช่วยไม่ได้นะครับ นะ ข้อที่9บอกว่าในเมืองในวันนั้นเมืองทั้งหลายที่แข็งแกร่งของเขาซึ่งพวกเขาทิ้งให้ร้างเพราะคนอิสราเอล จะเป็นเหมือง ที่ร้างในป่า หรือในดงไม้และจะกลายเป็นที่ร้างเปล่า ไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ จะถูกทิ้งไปเลย ข้อที่10นะเพราะเจ้าได้หลงลืมพระเจ้าแห่งความรอดของเจ้า และไม่ได้จดจำพระศิลาแห่งการลี้ภัยของเจ้า ดังนั้นเจ้าปลูกต้นไม้แห่งความยินดีและปักกิ่งองุ่นของคนต่างด้าว เพราะอิสราเอลลืมพระเจ้าไง เพราะอิสราเอลที่ถูกนำมาจากอียิปต์เป็นทาสมาสู่การเป็นไทมาสู่แผ่นดินที่อุดมไปด้วยความ ด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง แต่ว่าหนึ่งเขาก็ลืมพระเจ้าไปคบค้าไปอยู่กับซีเรียอารามไป อยู่กับ คิดว่าสิ่งเหล่านั้น ผู้คนเหล่านั้นจะช่วยเขาได้โอ้พระเจ้าลืมไปแล้วนะว่าเป็นใครนะเอาเพื่อนดีกว่าเอามนุษย์ดีกว่ามาเป็นที่พึ่ง พระเจ้าก็ให้ถ้อยคำของพระองค์ผ่านทางอิสยาห์ผู้รับใช้พระเจ้า บอกว่า ดามัสกัสจะถูกทำลายจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะอิสราเอลเนี่ยลืมพระเจ้าไป ในพระธรรม อิสยาห์บทแรกๆเราก็จะพบว่า เพราะว่าพระเจ้า ตรัสว่า วัวมันยังจำ รางให้หญ้าของมันได้ นะ แพะแกะก็ยังจำเจ้าของได้แต่อิสราเอลจำพระเจ้าไม่ได้เนี่ยลืมพระเจ้าไป ลืมพระเจ้าพระเจ้าเลยให้เขาได้พบกับสิ่งเหล่านี้นะครับเนาะ แต่เราขอบพระคุณพระเจ้าเนาะในเวลานี้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่นะครับ เรา อยู่ในยุคพระคุณที่พระองค์จะไม่ให้เราเจอกับ การจัดการโหดร้ายโหดเหี้ยมแบบนี้นะครับ แต่พระองค์ทรงให้เรา อยู่ในทางของพระองค์ จนกว่าวันหนึ่งนะครับพระองค์จะเสด็จมาเนาะ อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อที่10เพราะเจ้าได้หลงลืมพระเจ้าแห่งความรอดของเจ้าและไม่ได้จดจำพระศิลาแห่งการลี้ภัยของเจ้าดังนั้นเจ้าปลูกต้นไม้แห่งความยินดีนะก็คือ และปักกิ่งองุ่นของคนต่างด้าวไว้ก็คือไปเชื่อมโยงกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะ คนที่ไม่มีพระเจ้านะไปคบค้าไป จับมือ นะมีความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นเป็นพันธมิตรกับคนที่ไม่มีพระเจ้าเนี่ยข้อที่11นะครับแม้ว่าเจ้าทำให้มันงอกในวันที่เจ้าปลูกมันและทำให้มันออกดอก ในเช้าของวันที่เจ้าหว่านถึงกระนั้นผลการเก็บเกี่ยวก็จะหนีไปในวันแห่งความโศกเศร้าและความเจ็บปวด ที่รักษาไม่ได้เอ๊ะเสียงอึกกระทึกของประชาชนมากมายดังสนั่นเหมือนเสียง ดังสนั่นของทะเลเสียงดังกึกก้องของชนชาติทั้งหลายดังกึกก้องเหมือนเสียงกึกก้องของน้ำที่มีพลังมหาศาล บรรดาชนชาติส่งเสียงกึกก้องเหมือนเสียงของน้ำเป็นอันมากแต่พระองค์จะทรงกำราบ และเขาจะหนีไปไกลๆถูกไล่ไปเหมือนแกลบ ที่ต้องลมบนภูเขาเหมือนฝุ่นที่ปลิวไปต่อ พายุ ต่อหน้าพายุ ดูสิพอเวลาเย็นก็มีความสะดุดสยองพอรุ่งเช้าเขาก็ไกล ขออภัยเขาทั้งหลายก็ไม่มีแล้วนี่เป็นสภาพของพวกที่ แย่งทรัพย์ ของเราและเป็นส่วนของพวกที่ปล้นเรา นี่ เจ้าบอกว่า ไปผูกสัมพันธ์ ทำอยู่ในเป็นพันธมิตรกับ คนต่างด้าว นะคิดว่ามันจะทำให้ เกิดการอยู่ดีมีสุขนะจะเกิดผลจะเก็บเกี่ยวนะถึงแม้ว่ามันจะมีผลขึ้นมาแต่ก็ไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ ก็จะถูกจัดการทำลายไปนะครับนะ เหมือนแกลบที่มีพอลมมาปุ๊บก็ไม่เหลืออะไรเลยนี่พี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็เกิดขึ้นแล้วเนาะ ในดามัสกัสนะครับ พี่น้องในพระคำของพระเจ้าเมื่อเราอ่านแล้วนะเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรานะครับ เกี่ยวข้องอะไรชีวิตของเรา แต่นี้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่นะ เราได้รับความรอด โดยการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ นะครับอิสราเอลเขาได้รับการหลุดพ้น ได้รับการช่วยกู้จากการเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็มาอยู่ในคานาอัน นะเราอยู่ ใน อำนาจของความมืดของความบาปเราได้รับการทรงไถ่จากพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระองค์ ชำระเราแล้วจากคนบาปมาเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ นี่คือ ในชีวิตของเราในเวลานี้ พี่น้อง เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้ว สิ่งหนึ่งที่เตือนเราถ้อยคำหนึ่งที่เตือนเราผมก็นำเอาคำนี้ก็คือ เพราะพวกเขาลืมพระเจ้าแห่งความรอด เขาก็เลยอยู่ในความยากลำบากนะครับนะเราได้รับการช่วยกู้ให้รอดแล้ว เราลืมพระเจ้าหรือเปล่า เราใช้กำลังเรี่ยวแรงของมนุษย์ไหม เราไป เทียมเอกกับคนไม่เชื่อทำแบบคนไม่เชื่อในการทำธุรกิจการทำงานการประกอบอาชีพไหมเราลืมพระเจ้าที่ ช่วยเราได้เราลืมสติปัญญาในพระคัมภีร์ของพระเจ้าไหมเราลืมวิธีการของพระองค์ที่พระองค์ประทานให้กับเราไหมเราลืมฤทธานุภาพของข่าวประเสริฐไหมเราลืม พระโลหิตของพระองค์ฤทธานุภาพของพระโลหิตของพระองค์ที่ไถ่โทษเราไหม เราลืมที่จะพึ่งพระเจ้าหรือเปล่าเราลืมที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าหรือเปล่าเราลืมที่จะ ขอกำลังจากพระเจ้าในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไหม เราลืมที่จะ ขอการปรึกษาจากพระเจ้าในการดำเนินชีวิตใน การทำธุรกิจการศึกษาเล่าเรียนหรือปัญหาหนึ่งใดที่เราพบเราเจอเราลืมขอการปรึกษาจากพระเจ้าหรือเปล่าพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ เมื่อผมอ่านแล้วผมก็ได้ในมุมนี้ เมื่อเราลืมพระเจ้าเรา ก็จะไม่ต่างจากชนชาติอิสราเอลถึงแม้ว่าเราจะไม่ถูกทำโทษไม่ถูกลงโทษแต่เราก็อยู่ในความลำบากก็คือเราไม่ ได้ไปถึงชีวิตที่ครบบริบูรณ์หรือชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ นะ เราก็ยังจะอยู่ใน ชีวิตที่ ขัดแคลนขัดสนอยู่ในชีวิตที่ยากลำบากอยู่นะครับ เราลืมพระเจ้าไปหรือเปล่าเราลืมพระคุณของพระเจ้าหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ เมื่อเราอ่านแล้วเราก็ต้องเอามา คิดถึงชีวิตของเรานะครับข้อคิดมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะ เราลืมพระเจ้าหรือเปล่า เราลืมนะพี่น้องเราก็มาประเมินแล้วก็คิด ในเวลานี้ว่าเอ๊ะเราลืมพระเจ้าในเรื่องใดบ้าง เราลืมพระเจ้าในด้านต่างๆของชีวิตหรือเปล่า เราลืมพระเจ้าใน สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญากับเราไหม นะครับก็ลองมาคิดดูผมเชื่อว่าพี่น้องก็คงจะคิดออกนะว่ามีอะไรที่ลืมพระเจ้ามีสิ่งใดที่ ไม่ได้พึ่งพระเจ้าแต่พึ่งกำลังของตัวเอง พึ่งสติปัญญาความรู้ประสบการณ์ พึ่ง ความจำกัดของตัวเองหรือเปล่านะครับ และจะไม่ลืมพระเจ้าได้อย่างไร อ่านพระคำของพระองค์ทุกวันนะครับเข้าเฝ้าพระองค์ทุกวันแล้วก็การอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการทำให้เรา ได้คิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระองค์เปิดเผยให้กับเราสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราสิ่งที่พระองค์ประสงค์ที่จะให้เราเป็นไป เราก็ทบทวนทุกวันคิดใคร่ครวญทุกวันอธิษฐานแล้วก็พึ่งพระเจ้าแล้วก็ทำตามนั้นทุกวัน พึ่งพระยาบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์ทุกวัน เพียงแค่นี้เราก็จะไม่ลืมพระเจ้าแล้ว ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราก็จะได้นึกถึงว่าพระเจ้า ตรัสไว้อย่างไร ทุกครั้งที่เราเจอกับวิกฤตเราจะนึกขึ้นได้ว่าพระเจ้าสามารถช่วยเราผ่านวิกฤตนั้นได้ และเมื่อเราประสบความสำเร็จนะ ได้รับพระพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใด เราจะไม่ลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เกิดผลเหล่านั้น นี่คือ สิ่งที่จะทำให้เรา ไม่ลืมพระเจ้า นะ จะบอกคนรอบข้างให้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าได้อย่างไรนะครับนะพี่น้องคนจำนวนมากก็ยังไม่รู้จักพระเจ้าไม่มาเข้าเฝ้าพระเจ้าคนจำนวนมาก ยังไม่ได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์เราจะให้เข้ามารู้จักเข้าเฝ้าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เรา เข้าเฝ้าพระเจ้าเสมอ เราไม่ลืมพระองค์ ไม่ว่าจะทำอะไรเราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงนำเราเมื่อเราไปถึงความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในทุกด้านนะครับมีชีวิตที่ มี สันติสุขมีความชื่นชมยินดีนะครับไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยคนรอบข้างก็จะมองถึงชีวิตของเราเราก็สามารถที่จะบอกกับเขาว่าเพราะเราไม่ได้ลืมพระเจ้าที่ช่วยกู้ชีวิตของเรา เรา อธิษฐานต่อพระองค์เข้าเฝ้าพระองค์เสมอพึ่งพระองค์เสมอในทุกๆด้าน ไม่ได้ทำตามคนรอบข้างคนอื่นๆที่ไม่มีพระเจ้าในวิธีการที่ไม่ถูกต้อง นะครับไม่ได้ ล่วงประเวณีไม่ได้ไปทำอะไรเราก็อยู่ในทางที่ถูกต้องนะพระเจ้าช่วยเราพระเจ้านำเราเมื่อเขา ได้ยินได้ฟังเปิดใจฟังเรื่องราวพระเยซูข่าวประเสริฐของพระองค์ต้อนรับพระองค์เขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ได้เข้าเฝ้าพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่ จะเป็นการตอบสนองด้วยการเชื่อฟังทำตามนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงนำเราที่เราจะไม่ลืมพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์การช่วยกู้ช่วยไถ่ของพระองค์เราไม่ลืมพระประสงค์ของพระองค์เราไม่ลืม พระสัญญาของพระองค์เราไม่ลืมถ้อยคำของพระองค์ที่ตรัสกับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะนำเราแล้วเราจะเข้าเฝ้าพระองค์แล้วก็พึ่งพระองค์อยู่เสมอพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระยาบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป